หน่วยที่ 4 ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต ความหมายของค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิต คือบรรดาค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าทั้งหมด ยกเว้นวัตถุดิบทางตรงและค่าแรงงานทางตรง ซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นปัจจัยการผลิตที่ยากในการคำนวณเข้าเป็นต้นทุนให้กับหน่วยสินค้าที่ผลิตเสร็จ ค่าใช้จ่ายการผลิต เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตในโรงงานและเครื่องจักร เช่น วัตถุดิบทางอ้อม วัสดุโรงงาน ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าซ่อมแซมและบำรุงรักษาโรงงานหรือเครื่องจักร สิทธิบัตรตัดบัญชี ค่าเสื่อมราคาโรงงานและเครื่องจักรค่ะ ประเภทค่าใช้จ่ายการผลิต แบ่งเป็น 2 ลักษณะ คือแบ่งตามลักษณะของต้นทุน และแบ่งตามพฤติกรรมของต้นทุนค่ะ การแบ่งค่าใช้จ่ายการผลิตตามลักษณะของต้นทุน เป็นการพิจารณาลักษณะของต้นทุนที่ประกอบเข้าด้วยกัน เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตได้แก่ วัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อม และต้นทุนการผลิตทางอ้อม ตัวอย่างค่าใช้จ่ายการผลิตตามลักษณะของต้นทุนได้แก่ วัตถุดิบทางอ้อม เช่น วัสดุโรงงาน วัสดุสำนักงานประจำโรงงาน น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันหล่อลื่น เครื่องมือขนาดเล็ก ค่าแรงงานทางอ้อม เช่น ผู้ควบคุมงาน ผู้ควบคุมพัสดุ เจ้าหน้าที่ธุรการโรงงาน หัวหน้าผู้ควบคุมโรงงานทั่วไป เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพ ค่าแรงงานล่วงเวลาค่ะ ต้นทุนทางอ้อมอื่น เช่น ค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคารโรงงาน เครื่องจักร ค่าสาธารณูปโภคของโรงงาน ค่าเสื่อมราคาอาคารโรงงาน ค่าเบี้ยประกันอาคารโรงงาน ค่าเช่าอาคารโรงงาน และค่าเช่าเครื่องจักรค่ะ การแบ่งค่าใช้จ่ายการผลิตตามพฤติกรรมของต้นทุน ได้แก่ 1. ต้นทุนคงที่หรือค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ หมายถึง ค่าใช้จ่ายที่ไม่มีความสัมพันธ์กับปริมาณการผลิต คือไม่ว่ากิจการจะผลิตสินค้ามากหรือน้อย แม้กระทั่งไม่ผลิตสินค้าเลย ค่าใช้จ่ายชนิดนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ตลอดและเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่น ค่าเช่าอาคารโรงงานที่กิจการต้องจ่ายค่าเสื่อมราคา โรงงานและเครื่องจักร ซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ ต้นทุนรวมจะเท่าเดิมตลอดไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้น จึงมีผลการทำให้ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อหน่วยจะเปลี่ยนแปลง คือ ยิ่งผลิตมากค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อหน่วยยิ่งลดลง แต่หากผลิตสินค้าน้อยลง ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อหน่วยจะสูงขึ้น ตามตัวอย่างได้ดังนี้ค่ะ 2. ต้นทุนผันแปรหรือค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร หมายถึง ค่าใช้จ่ายที่มีความสัมพันธ์กับปริมาณการผลิต คือค่าใช้จ่ายที่ต้นทุนรวมเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณการผลิต หากมีการผลิตมาก ค่าใช้จ่ายก็ผลิตมาก ผลิตน้อย ค่าใช้จ่ายก็ผลิตน้อย และหากไม่ผลิตเลย ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรต่อหน่วยจะเท่ากันทุกหน่วยการผลิต เช่น วัสดุโรงงาน วัตถุดิบทางอ้อม น้ำมันเชื้อเพลิง ค่าแรงงานทางอ้อมที่จ่ายเป็นรายชั่วโมง ตามตัวอย่างดังนี้ค่ะ 3. ต้นทุนผสมหรือค่าใช้จ่ายการผลิตผสม หมายถึง ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่และผันแปรรวมอยู่ด้วยกัน ค่าใช้จ่ายนี้แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ และส่วนที่2เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรที่เพิ่มขึ้นตามปริมาณการผลิต ดังนั้น ค่าใช้จ่ายประเภทนี้แม้ว่ากิจการไม่ผลิตสินค้าเลย แต่ก็ยังคงต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนี้ เพราะมีส่วนที่คงที่รวมอยู่ เช่น ค่าน้ำประปาโรงงาน ค่าไฟฟ้าโรงงาน ค่าโทรศัพท์โรงงาน ตามตัวอย่างแบ่งค่าใช้จ่ายการผลิตพฤติกรรมของต้นทุน ดังนี้ค่ะ ต้นทุนคงที่ เช่น ค่าเช่าอาคารโรงงาน ภาษีทรัพย์สิน ค่าเบี้ยประกันโรงงาน ค่าเสื่อมราคา คิดวิธีเส้นตรง เงินเดือนฝ่ายบริหารโรงงาน ต้นทุนผันแปร เช่น ค่าวัสดุโรงงาน เครื่องมือขนาดเล็ก ค่าใช้จ่ายในการตรวจนับวัตถุดิบ ต้นทุนผสม เช่น ค่าสาธารณูปโภคโรงงาน เงินเดือนผู้ควบคุมงาน เงินเดือนพนักงาน ตรวจสอบคุณภาพ ค่าเช่าโรงงาน ค่าเบี้ยประกันอุบัติเหตุสำหรับคนงานค่ะ การเกิดของค่าใช้จ่ายการผลิต ลักษณะการเกิดค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิตเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในการผลิตสินค้า ซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับกระบวนการผลิตของแต่ละกิจการที่ไม่เหมือนกัน โดยค่าใช้จ่ายการผลิตเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นจากรายการต่างๆ หลายประเภทรวมกัน และเป็นรายการที่ไม่สามารถถือเป็นวัตถุดิบทางตรงหรือค่าแรงงานทางตรงได้ ลักษณะการเกิดค่าใช้จ่ายการผลิตแบ่งได้ 3 ลักษณะคือ 1. เกิดจากการจ่ายเงิน กิจการอาจจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น จ่ายซื้อวัสดุโรงงาน จ่ายค่าสาธารณูปโภคโรงงาน ค่าเบี้ยประกันโรงงาน และเครื่องจักร เมื่อเกิดรายการขึ้นก็จะบันทึกรายการไว้ เมื่อถึงสิ้นเดือนก็จะโอนตัดบัญชีไปบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิต ตามลักษณะของค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้น 2. เกิดจากการโอนบัญชี กิจการอาจโอนต้นทุนมาจากบัญชีอื่น มาเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตได้แก่ เช่น การเบิกวัตถุดิบไปใช้ทางอ้อม หรือจำแนกค่าแรงงานไปเป็นค่าแรงงานทางอ้อม 3. เกิดจากการปรับปรุงรายการเมื่อสิ้นงวด เป็นการปรับปรุงรายการสินทรัพย์ที่มีไว้ในการผลิต จะตัดบัญชีออกเป็นค่าใช้จ่ายตามระยะเวลาที่ใช้ เช่น การปรับปรุงรายการค่าเสื่อมราคาโรงงานหรือเครื่องจักร วัสดุโรงงานใช้ไป สิทธิบัตรตัดบัญชี ค่าเบี้ยประกันโรงงาน เมื่อถึงสิ้นงวดจะรวมยอดไปเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ การคำนวณต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต จากลักษณะของค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการในการผลิตสินค้าของกิจการ สามารถนำมาคำนวณเป็นต้นทุนของค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นของสำนักงาน หรือธุรกิจประเภทอื่น ๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นได้แก่ วัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าสาธารณูปโภคโรงงาน ค่าภาษีเครื่องจักร ค่าซ่อมแซมเครื่องจักร ค่าเช่าโรงงาน ค่าเบี้ยประกันโรงงานหรือเครื่องจักร ค่าเสื่อมราคาโรงงาน ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร สิทธิบัตรตัดบัญชี และวัสดุโรงงานใช้ไปค่ะ การคำนวณต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตสรุปได้ตามนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจากการปรับปรุงรายการ เช่น ปรับปรุงค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาคือ ค่าใช้จ่ายที่ตัดจากมูลค่าของสินทรัพย์ที่กิจการใช้ประโยชน์ประจำงวด ทั้งนี้เพราะสินทรัพย์ประเภทอาคาร อุปกรณ์ เครื่องจักร รถบรรทุก และอื่น ๆ เป็นสินทรัพย์ที่มีไว้ใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานและมักมีมูลค่าสูง จึงมีการประมาณประโยชน์จากสินทรัพย์เหล่านี้เฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละงวด ตามอายุการใช้งานให้ประโยชน์ การตัดค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์มีหลายวิธี ซึ่งวิธีที่นิยมใช้คือวิธีเส้นตรง โดยใช้สูตรในการคำนวณดังนี้ สูตรค่าเสื่อมราคารายปี เท่ากับ ราคาทุน หักราคาซาก หารอายุการให้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ราคาทุน เท่ากับมูลค่าของสินทรัพย์ ณ วันที่ซื้อ ราคาซาก มูลค่าประมาณการสินทรัพย์ที่คาดว่าจะขายได้ในวันสิ้นอายุการให้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ อายุการใช้งานประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ อายุการให้ประโยชน์ที่คาดว่าจะสามารถใช้สินทรัพย์นั้นได้ ตามตัวอย่างดังนี้ค่ะ ปรับปรุงวัสดุโรงงานใช้ไป วัสดุโรงงานเป็นสินทรัพย์ที่กิจการผลิตสินค้าใช้ในการผลิตสินค้าเพียงเล็กน้อย ในทางปฏิบัติถือว่า วัสดุโรงงานส่วนที่ใช้แล้วหมดไปในงวดงวดหนึ่ง เป็นค่าใช้จ่ายการผลิต วัสดุโรงงานที่เหลือจะแสดงเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน สูตร วัสดุโรงงานใช้ไป เท่ากับ วัสดุต้นงวด บวกซื้อวัสดุระหว่างงวด หักวัสดุปลายงวดค่ะ ตามตัวอย่างได้ดังนี้ค่ะ ปรับปรุงตัดบัญชีสิทธิบัตร สิทธิบัตรเป็นหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อควบคุมครอบครองการประดิษฐ์คิดค้นหรือคิดออกแบบผลิตภัณฑ์ เป็นสินทรัพย์ทางปัญญา มีอายุตามประเภทของสิทธิบัตร เช่น สิทธิบัตรประดิษฐ์คิดค้นมีอายุ 20 ปี ส่วนสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์มีอายุ 10 ปี นับจากวันที่ยื่นคำขอรับสิทธิบัตร การตัดสิทธิบัตรเป็นค่าใช้จ่ายการผลิต จะเฉลี่ยตัดตามอายุของสิทธิบัตร วิธีการจะคล้ายกับการคิดค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ ตามตัวอย่างได้ดังนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ